ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 443 หมากกระดานใหญ่ หากเป็นคนใกล้ชิดท่านอ๋อง เช่นนั้นก็วิเคราะห์จากเบาะแสก่อนหน้านี้ได้ มู่ซือวี่เอ่ย อย่างเช่นรูปร่างเตี้ย ผิวหนังเปลี่ยนสีด้วยการติดอ่างก็แซงทำได้ทว่าความสูงเป็นสิ่งที่ติดตัวมาไม่อาจปลอมแปลง ลู่อี้เอ่ย ท่านอ๋องดูแลครูฝึกหลายคน มีผู้ใดเข้าข่ายลักษณะที่ว่านี้หรือไม่ หากหาคนเช่นนี้พบเช่นนั้นก็ค่อยสืบเสาะตามเบาะแสไป ท้ายที่สุดย่อมต้องพบร่องรอยบางอย่างแน่นอน ข้าไม่เคยสนใจครูฝึกเหล่านี้มาก่อน จะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ใดตัวเตี้ย ฟ่านหยวนซีสงสัย คนผู้นั้นหลบอยู่ข้างกายท่านอ๋องย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะนิ่งเฉยขอเพียงเขาขยับตัวทำบางอย่างย่อมดึงดูดความสนใจได้แน่ต่อให้เขาจะพยายามซ่อนตัวจนถึงที่สุดก็เถอะ ลู่อี้เอ่ย ข้าจะลองกลับไปสอบถามดู ฟ่านหยวนซีกล่าว ครูฝึกสัตว์ร้ายเหล่านั้นผู้ที่ยินดีติดตามข้าล้วนไปยังเมืองหลวงแล้ว ส่วนผู้ที่ไม่ยินดีติดตามข้าก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปอยู่ที่ใด ข้าคิดว่าคนผู้นี้จะต้องอยู่ข้างกายท่านเป็นแน่ เขาตามท่านมาทางทิศตะวันตกเพื่อบรรเทาทุกข์ตลอดทาง เมื่อมาถึงเมืองซูโจวจึงเริ่มสร้างปัญหา ลู่อี้แสดงความคิดเห็น เหตุใดต้องก่อกวนการบรรเทาทุกข์ โมอู่เว่ยเอ่ยถาม ข้าคิดว่าคนคนนี้ไม่ได้ต้องการก่อกวนการบรรเทาทุกข์แต่ต้องการก่อความไม่สงบ มู่ซือวิกล่าว ตลอดทางท่านอ๋องไม่ได้ออกหน้ารับความชอบถึงแม้จะเป็นแกนนำบรรเทาทุกข์แต่ราษฎรคนทั่วไปก็แทบจะไม่รับรู้ถึงการมีตัวตนของเขาหลังกลับไปยังเมืองหลวงแม้กษัตริย์จะมอบรางวัลให้ อย่างไรเขาก็ยังคงเป็นท่านอ๋องไร้อำนาจเช่นเคยหากจัดการท่านอ๋องอีกฝ่ายย่อมไม่ได้ผลประโยชน์อะไร นอกเสียจากว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาคือการก่อความไม่สงบ เริ่มแรกเขาทำให้คนโกรธแค้นเพราะหินปูนเผา จากนั้นก็อาศัยชื่อเสียงด้านความโหดร้ายของท่านอ๋องวางแผนให้ท่านอ๋องตายเพราะเวรกรรมจากสัตว์ป่าที่เต็มไปด้วยความแค้นเมื่อท่านอ๋องตาย ขุนนางในเมืองซูโจวย่อมต้องหาคำอธิบายให้กับราชสำนักถึงตอนนั้นความไม่พอใจของราษฎรก็จะทบเท่าทวีคูณสะสมไปเรื่อยๆ อีกฝ่ายคิดจะจุดไฟก่อกบฏจากที่นี่ นี่เป็นหมากกระดานใหญ่ ลู่อี้สรุป ท่านอ๋องเกรงว่าท่านจะเป็นเบี้ยในมือของอีกฝ่ายมาตั้งแต่หลายปีก่อนแล้ว ข้าเป็นผู้เล่นหมากมาตั้งแต่เกิดนี่ไม่มีอะไรแปลก แววตาของฟ่านหยวนซีแฝงความเย้ยหยัน ผู้ที่ควบคุมหมากต้องอยู่ในเมืองหลวงเป็นแน่ เพราะผู้ที่อยู่ข้างนอกล้วนแต่ไม่เอาอ่าวช่างเถอะพวกเราไปกันต่อไปบรรเทาทุกข์แล้วทำให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จะได้กลับไปยังเมืองหลวงและหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังออกมา ท่านอ๋องข้าน้อยมีบางอย่างอยากกล่าวกับท่านเพียงลำพัง ลู่อี้เอ่ย ได้พวกเจ้าทั้งหมดออกไปเสียข้าจะพูดคุยกับใต้เท้าลู่สักสองสามคำ ฟ่านหยวนซีหาที่นั่งแล้วหย่อนตัวลง มู่ซือวี่หันกลับไปมองสามี เขาพยักหน้าให้นางน้อย ฮ่าฮ่า ในห้องเหลือเพียงฟ่านหยวนซีและลู่อี้เพียงสองคน อีกฝ่ายอยากสร้างความโกลาหลในเมืองซูต้องมีแผนการอะไรบางอย่างเมืองซูโจวที่เป็นศักดินาของท่าน ทางทิศตะวันออกเป็นที่ศักดินาของหลีอ๋องท่านอ๋องรู้จักเสด็จอาผู้นี้มากน้อยเพียงใด ฟ่านหยวนซีมองลู่อี้เจ้าสงสัยว่าผู้ที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไม่เพียงอยากนำศักดินาข้ากลับไป แต่ยังจะถือโอกาสนี้นำศักดินาของหลีอ๋องกลับไปด้วยหรือแต่เท่าที่ข้ารู้หลีอ๋องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในราชสำนักมานานแล้ว ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวก็ไม่ได้หมายความว่าไร้อำนาจลู่อี้เอ่ยได้ยินมาว่า หลีอ๋องเป็นโอรสคนโปรดของฮ่องเต้องค์ก่อนตั้งแต่ยังเล็กเดิมทีแผ่นดินนี้หมายมั่นว่าจะยกให้เขาทว่าในคืนสิ้นพระชนไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงเขียนพระราชโองการมอบบัลลังก์ให้ฮ่องเต้ปัจจุบันหลังจากนั้นหลีอ๋องจึงได้รับที่ดินศักดินามาส่วนหนึ่งและไม่กลับไปเมืองหลวงอีกเลยท่านไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเสี้ยนหนามตะหนึ่งหรือ เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เจ้าสงสัยว่าเป็นเขามีความเป็นไปได้ว่าเสด็จพ่อผู้ไร้เหตุผลไร้น้ำใจไร้คุณธรรมของเขาจะทำเรื่องนี้จริง หาหะ อาจเป็นเขาท่านอ๋องก็น่าจะทราบมีผู้คนมากมายอยากแบ่งเบาความกังวลให้เขาหากเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นคนผู้นั้นจะต้องยินดีเป็นแน่ลู่อี้กล่าวต่อหลีอ๋องเงียบมานานเกินไปแล้ว ท่านอ๋องเคยคิดจะไปพบท่านอาผู้นี้หรือไม่ ลู่อี้เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ฟ่านหยวนซีถามข้าเป็นเพียงเบี้ยไร้ค่าตัวหนึ่งเจ้าอยู่กับข้าไปก็ไม่ได้อะไร เป็นเบี้ยไร้ค่าหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเป็นใครท่านอ๋องเพียงแค่ใส่ใจกับกระดานหมากของตนเองก็พอ จะกังวลมากมายไปใหญ่ ลู่อี้ ตอนนี้เจ้าไม่กลัวข้าแล้วหรือไร เมื่อก่อนเจ้ายังไม่อวดดีถึงเพียงนี้ ลู่อี้ได้รับบาดเจ็บเขาจึงต้องพักฟื้นสักระยะไม่อาจเดินทางกับขบวนได้อีกฟ่านหยวนซีจึงบอกให้สองสามีภรรยากลับไปยังเมืองฮู่เป่ยเพื่อพักฟื้นหากบาดแผลหายดีแล้วค่อยตามขบวนไปหลังจากนั้นก็กลับเมืองหลวงพร้อมกัน แน่นอนว่ามู่ซืออวี่ยินดียิ่งจนถึงตอนนี้ลู่อี้ก็ยังไม่เห็นเสี่ยวชิงเอ๋อนางไม่กล่าวสิ่งใดทว่าในใจกลับผิดหวังมาก นางรู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดของลู่อี้เขามีภาระใหญ่หลวงเป็นไปไม่ได้ที่จะผลัดจากจงอ๋องเพื่อกลับมามีความสุขกับครอบครัว หลังแยกจากจงอ๋องและคนอื่นๆแล้วมู่ซือวี่ก็พาลู่อี้กลับไปเมืองฮู่เป่ย ส่วนเรื่องราวในซูโจวต่อให้ขาดลู่อี้ไปหนึ่งคนพวกเขาย่อมหาคนมาจัดการได้นอกจากนี้คนในเงามืดเหล่านั้นก็เผยเจตนาออกมาแล้วพวกเขาย่อมไม่รั้งอยู่ในเมืองซูโจวเพื่อสร้างปัญหาอีกสถานการณ์วิกฤตจึงยังไม่เกิดชั่วคราว ในรถม้ามู่ซือวี่เห็นสามีขมวดคิ้วครั้งแล้วครั้งเล่าหากไม่มองออกไปข้างนอกก็จะหยิบตำรามาขึ้นมาอ่านอยู่เพียงสองหน้าซ้ำๆนางจึงเอ่ยถามปวดแผลหรือ ลู่อี้ส่ายหน้า เช่นนั้นกระหายหรือสิ้นคำนั้น นางก็นำกาน้ำชาออกมาจากช่องลับ ไม่ใช่ ลู่อี้ชำเลืองมองขนมในช่องลับนั้นหิวขึ้นมาเล็กน้อยแล้วทานอะไรหน่อยเถอะ มู่ซือวี่จึงนำขนมออกมาแล้วรินชาหนึ่งถ้วย ลู่อี้ทานด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ท่านคิดเรื่องอะไรอยู่ขนมนี่เป็นขนมที่ท่านไม่ชอบทานเป็นที่สุดแต่ท่านกลับทานลงไปหลายชิ้นแล้วมู่ซือวี่เอ่ยคงไม่ใช่เพราะจากบ้านไปนานกลับมาจึงกระสับกระส่ายกระมัง ข้ากำลังคิดบางอยู่ลู่อี้กล่าวเรากลับไปถึงเมืองฮู่เป่ยแล้วอย่าเพิ่งรีบเข้าบ้านข้าต้องไปซื้อของบางอย่าง ท่านจะไปซื้ออะไรมู่ซือวี่สงสัยขึ้นมาหรือว่าท่านยังไม่ได้ซื้อของให้ลูก จึงต้องไปซื้อของเอาใจพวกเขาก่อน เอาใจอะไรกันข้าไม่ได้เจอพวกเขานานแล้วต้องมอบของขวัญให้เมื่อพบหน้าเสียหน่อยลู่อี้เอ่ยขึ้นเฉาอวีและเสี่ยวอวินเอ๋อไม่เป็นไร แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพบเสี่ยวชิงเอ๋อข้าที่เป็นพ่อไม่ได้ซื้อแม้แต่สร้อยอายุยืนให้นาง ยิ่งลู่อี้คิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้น มู่ซือวี่หัวเราะออกมา เป็นดังคาดไม่ว่าอยู่ข้างนอกเขาจะไร้กาจเพียงใดเมื่อต้องพบลูกตนเองใต้เท้าลูกก็ยังคงรู้สึกว้าวุ่นใจ พวกเขาย่อมไม่ถือสาเรื่องเหล่านี้มู่ซือวี่ปลอบ แต่หากท่านผู้เป็นพ่อยืนกรานจะซื้อมาให้ได้ พวกเขาต้องมีความสุขอย่างแน่นอน หลายวันต่อมาทั้งคู่ก็มาถึงเมืองฮู่เป่ย และเพราะลู่อี้ได้รับบาดเจ็บจึงดูซีดเซียวยิ่งกว่าเดิม ทว่าหลังจากลงจากรถม้าเขาก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะพามู่ซือวี่ไปยังหอทองที่เพิ่งเปิดใหม่ในเมืองฮู่เป่ยเพื่อเลือกซื้อเครื่องประดับสวยๆให้นางรวมถึงซื้อเครื่องประดับเงินเครื่องประดับทองให้เด็กๆมากมาย หลังออกมาจากหอทองเขาก็ไปซื้อของอร่อยอีกมากมาย เสี่ยวอวินเอ๋อฮั่วอวินซิ่วเรียกลู่จืออวินที่กำลังทำงานเย็บปักเจ้ารีบออกไปดูเร็วเข้ามีคนมาหาเจ้า ลู่จืออวินเงยหน้าจิ้มลิ้มของนางขึ้นมาคงไม่ใช่ชูเหยียนอีกกระมัง ถึงแม้ลู่จืออวินจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของชูเหยียนแต่เมื่ออยู่ข้างนอกนางก็ยังคงเรียกเขาด้วยชื่อนี้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 444 ในที่สุดก็ได้กลับมาพบกันแล้ว เมื่อเอ่ยชื่อชูเหยียนจมูกของเสี่ยวอวินเอ๋อก็ยู่ขึ้นแววตาปรากฏความไม่ชอบใจเล็กน้อย ชูเหยียนผู้นี้ชอบมาหานางจริงๆมิหนำซ้ำการมาของเขายังส่งผลกระทบกับงานของนางไม่น้อยหากเขาไม่ทำตัวติดหนึบเช่นนี้ คงพอเป็นสหายที่ดีต่อกันได้ ไม่ใช่เจ้าออกไปดูแล้วก็จะรู้เองฮั่วหวินซิ่วเอ่ยอย่างมีลับลมคมใน ลู่จืออวินสูงขึ้นอีกแล้ว แม่นางน้อยไม่รู้ว่าเติบโตมาอย่างไรริมฝีปากของนางแดงก่ำฟันขาวดวงตามีชีวิตชีวาเปี่ยมล้นไปด้วยพลังบุปผาที่งามที่สุดในใต้หล้าก็ยังไม่อาจเทียบรอยยิ้มใสซื่อบริสุทธิ์ของนางได้แม้เพียงนิด เติบใหญ่ขึ้นมาก เติบโตขึ้นมาอย่างนี้จะดีหรือ ฮั่วหวินซิ่วรู้สึกกังวลลึก ฮ่าฮ่า เมื่อลู่จืออวินออกมาก็เห็นสองสามีภรรยาที่ยืนอยู่หน้าประตูทันที ท่านพ่อดวงตาของนางเบิกกว้างโผเขาไปหาลู่อี้ด้วยความประหลาดใจ ลู่อี้กางแขนออกกว้างรับเจ้าตัวน้อยที่พุ่งเข้ามาในอ้อมกอด ไม่สิไม่ควรเรียกว่าเจ้าตัวน้อยแล้ว แม่นางน้อยสูงขึ้นมากเขาโครงหน้าตาของนางก็เริ่มเด่นชัด ท่านพ่อของเจ้าได้รับบาดเจ็บมู่ซือวี่ที่อยู่ข้างๆเอ่ยเตือนระวังหน่อยอย่าได้ทำให้แผลเปิด ท่านพ่อเหตุใดจึงบาดเจ็บได้ล่ะเจ้ากะลู่จืออวินเป็นกังวลคงไม่เป็นไรมากกระมังร้ายแรงหรือไม่ ไม่ร้ายแรงลู่อี้ลูบผมลูกสาวเบาๆเจ้ายุ่งอยู่หรือไม่อีกประเดี๋ยวพวกเราจะมารับ ไม่ยุ่งเจ้ากะข้าจะเข้าไปขอตัวลากับอาจารย์ ลู่จืออวินวิ่งเข้าไปในร้านสาวทอผ้าอย่างเบิกบานใจวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็หันกลับมาบอกลู่อี้ท่านพ่อท่านอย่าเพิ่งไปนะไม่นานข้าก็ออกมาแล้ว ลู่อี้พยักหน้า มู่ซือวิที่อยู่ข้างๆเอ่ยด้วยท่าทีปวดใจท่านพ่อคนนี้กลับมาแล้ว ข้าที่เป็นแม่ก็ไม่ดีเท่าดูนางสิเมื่อครู่นางไม่เรียกข้าสักคำ ในสายตาล้วนมีแต่ท่าน เป็นข้าที่ละอายใจต่อเด็กๆลู่อี้เอ่ยปกติข้ามักจะยุ่งอยู่กับงานล้วนเป็นเจ้าที่เลี้ยงดูลูกๆครั้งนี้ข้าไม่ได้แม้แต่จะอยู่เคียงข้างเจ้าตอนเจ้าคลอดลูกด้วยซ้ำข้าติดค้างเจ้ามากมายนัก หยุดเถอะมู่ซือวิขมวดคิ้วท่านอย่ามาคิดว่าใครติดค้างใครกับข้าหากแบ่งแยกชัดเจนเช่นนั้นข้าหาสหายไม่ดีกว่าหาสามีหรือ ลู่อี้หัวเราะเจ้านี่นะ นี่คือความจริงมู่ซือวิกล่าวข้ายังรอเป็นก้าวมิ่งฮูหยินขั้นหนึ่งอยู่นะหากท่านไม่ทำงานหนักแล้วข้าจะเป็นได้หรือไหนจะลูกสาวของท่านอีก หากท่านไม่ใหญ่โตมากพอ ท่านจะปกป้องนางได้อย่างไร ลู่อี้เงียบไป เขาเพิ่งพบว่าลูกสาวของเขายิ่งโตขึ้นก็ยิ่งงดงาม แน่นอนว่าตอนนี้นางยังน่ารักใสซื่อบริสุทธิ์แต่ภายหน้าเล่าหากโตขึ้นได้รูปโฉมเช่นนี้ เกรงว่าจะงามล่มเมืองแน่ๆลู่อี้ ตอนนี้ท่านทำได้ดีมากลูกๆเองก็นับถือท่านมากเช่นกัน ดังนั้นอย่าได้คิดมากถึงเพียงนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไร พวกเราจะอยู่เคียงข้างและคอยเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอ เรียกชื่อข้าอีกแล้วลู่อี้โอบรอบไหล่นางเขาเขี่ยจมูกภรรยาเบาๆข้าไม่ได้กลับมานานเกินไป เจ้าถึงกล้าทำตามอำเภอใจเช่นนี้ใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้เพิ่งทำตามอำเภอใจวันสองวันเกี่ยวอะไรกับการที่ท่านกลับหรือไม่กลับมาเล่ามู่ซือวิเลิกคิ้วขึ้น ใช่สิ ตอนนี้เจ้าเป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่า3อย่างของเมืองฮู่เป่ยแล้ว เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ฮูหยินลู่พลันปวดหัวตุ๊บๆขึ้นมา ขณะเดียวกันลู่จืออวินก็ถือห่อสัมภาระเดินออกมาพอดี ข้าบอกท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์อนุญาตให้ข้าพักผ่อนอยู่ที่บ้าน2-3 วันให้ใช้เวลากับท่านพ่อ นี่อะไร นี่คือเสื้อผ้าที่ข้าทำให้ท่านพ่อลู่จืออวินเอ่ยเดิมที่จะให้คนส่งจดหมายส่งมันไปยังเมืองหลวง แต่ท่านพ่อกลับมาแล้ว แน่นอนว่าข้าต้องนำมาส่งให้ท่านเองกับมือ ไม่มีของข้าหรือมู่ซือวิจงใจแกล้ง มีสิเสื้อผ้าของท่านแม่สวยมากนะลู่จืออวินเอ่ยแต่งานเย็บปักต้องใช้เวลา ดังนั้นจึงอยู่ระหว่างตัดเย็บ พวกเราไปรับเช้าอวีและน้องหานกันเถอะ มู่ซือวิเอ่ย คืนนี้มาทานอาหารฉลองที่ได้กลับมารวมตัวกันดีกว่า ทั้งลู่เฉาอวีและมู่เจิ้งหาล้วนร่ำเรียนอยู่ที่สำนักศึกษาอย่างขยันขันแข็งสองสามีภรรยาไปทักทายท่านอาจารย์เหวินแล้ว จึงรับพวกเขากลับมาระหว่างนั้นก็มีใครบางคนติดสอยห้อยตามมาด้วยหนึ่งคน เสี่ยวอวินเอ๋อเมืองเตียนวีกำลังจะจัดงานชุมนุมร้อยบุปผาพวกเราไปดูกันเถอะ ฟ้านเหยียนเอ่ย ข้าไม่ไป ลู่จืออวินถามต่อ ท่านได้ไปเรียนหรือ การเล่าเรียนต้องอาศัยระยะเวลายาวนาน อีกทั้งมันคงไม่วิ่งหนีข้าไปไหน แต่งานชุมนุมร้อยบุปผาไม่เหมือนกัน ฟ้านเหยียนเอ่ย เจ้าปักดอกไม้มามากมายทว่าเจ้าเคยเห็นพวกมันสักกี่ชนิด หากเจ้าเห็นมันด้วยตาของตนเองจะต้องปักได้สมจริงมากขึ้นเป็นแน่มิเช่นนั้น คงเป็นแค่การวางแผนรบบนกระดาษหนึ่งไม่มีทางพบแก่นสารที่แท้จริง องค์ชายห้ากล่าวได้ไม่ผิด ลู่อี้เอ่ย ใต้เท้าลู่อยู่ข้างนอกก็อย่าเรียกข้าว่าองค์ชายห้าเลย ฟ้านเหยียนยิ้มแห้งๆ ท่านเรียกข้าว่าเสี่ยวเหยียนเถอะ นี่ไม่เหมาะสม ลู่อี้เอ่ยเบา หาหะ เช่นนั้นเรียกข้าเรียกชื่อข้าก็ได้ เรียกข้าว่าชูเหยียน ฟ้านเหยียนประกบมือเข้าด้วยกัน ขอร้องหลักข้าอยู่ที่นี่ก็เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น เช่นนั้นข้าจะเรียกท่านคุณชายเหยียน ลู่อี้เอ่ย คุณชายกล่าวได้ไม่ผิดอวินเอ๋อ เจ้าอยู่แต่ในร้านสาวทอผ้าท่ามงานเย็บปักไม่เคยเห็นความงามที่แท้จริงงานเย็บปักจึงขาดความมีชีวิตชีวาอีก 2-3 วันพ่อจะพาเจ้าไปดูงานชุมนุมร้อยบุปผาถึงตอนนั้นพวกเราจะไปด้วยกันกับแม่ของเจ้า หากพี่ชายและท่านน้าของเจ้าว่างพวกเราทุกคนก็จะไปด้วยกัน กว่าเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆเหตุใดไม่ออกไปเที่ยวเล่นให้สนุกเล่า ได้เลย ลู่จืออวินรับปาก มีท่านพ่อกับท่านแม่ไปด้วย ไม่ว่าที่ใดข้าล้วนไปได้ทั้งสิ้น ข้าก็จะไปเช่นกัน ฟ้านเหยียนรีบกล่าว ข้าเป็นคนแนะนำอย่าได้คิดจะทิ้งข้าไว้ข้างหลัง ลู่เฉาอวีเหลือบมองฟ้านเหยียนเงียบ ฮ่าฮ่า เมื่อก่อนเวลาเห็นฟ้านเหยียนกระตือรือร้นเรื่องเสี่ยวอวินเอ๋อเขาเพียงคิดว่าอีกฝ่ายคงชอบน้องสาวคนนี้เป็นพิเศษแต่ต่อให้เขาจะชอบขนาดไหนทว่าได้รับการตอบรับอย่างเย็นชาจากอวินเอ๋อแล้วยังตามติดนางได้อีกนี่ก็เกินไปหน่อยหรือไม่ เขาป่วยไปแล้วหรือไร งานฉลองการกลับมารวมตัวกันของครอบครัวในตอนเย็นลู่อีเชิญได้ท่านอาจารย์ของเขาไปเหวยเข้ามารับประทานอาหารร่วมกันเวินเหวินทรงก็เป็นหนึ่งในแขก มู่ซือวิเข้าครัวด้วยตนเองถงซื่อที่เข้ามาช่วยในครัวเอ่ยถามลูกสาวว่าครั้งนี้ลูกเขยจะอยู่นานเพียงใด เขาได้รับบาดเจ็บหากหายดีก็ต้องตามไปมู่ซือวิตอบท่านแม่หลังจากผ่านปีนี้ไปรอให้ชิงเอ๋อโตขึ้นอีกหน่อยข้าจะพาเด็กๆเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงแล้วท่านและท่านอาจู ข้าและท่านอาจูของเจ้าปรึกษากันแล้วถงซื่อเอ่ยพวกเราอายุมากแล้วไม่อยากสร้างปัญหาเมืองฮู่เป่ยเป็นที่ที่พวกเราคุ้นเคยและที่นี่ก็มีคนแค่หลายคนที่เชื่อใจท่านหมอจู พวกเราสองคนจึงอยากอยู่ที่นี่น้องหานของเจ้าภายหน้าก็ยังต้องสอบขุนนางสร้างเกียรติคุณยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าเขาจะสอบผ่านหรือไม่หากเขาสอบไม่ผ่านภายหน้าก็ต้องไปพึ่งพาพวกเจ้าที่เมืองหลวงหวังว่าพวกเจ้าคงไม่ละเลยเขา แน่นอนทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกท่าน หากอยากมาเมืองหลวงเมื่อใดก็เพียงแค่เขียนจดหมายมาหา เราจะมารับพวกท่าน อีกอย่าง หากที่นี่มีเรื่องอะไรโปรดจำไว้ว่าต้องเขียนจดหมายบอกพวกเราด้วย มู่ซือวี่เอ่ยพวกท่านอยู่ที่นี่ก็ดี ข้ายังมีทรัพย์สินอยู่ที่นี่อีกมากมายมีคนคอยสอดส่องเช่นนี้ข้าก็วางใจได้สักหน่อย หลอกข้าให้น้อยน้อยหน่อยถงซื่อเอ่ยเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือเจ้าให้คุณหนูเจิ้งดูแลทรัพย์สินเหล่านั้นหมดแล้ว น่ามีวิธีที่จะติดต่อกับเจ้าต้องการพวกเราที่ใดกัน เวลานี้เจิ้งสัววีกำลังหยอกล้อเสี่ยวชิงเอ๋อ เสี่ยวชิงเอ๋อสวมใส่เสื้อลายเสือและหมวกลายเสือเห็นได้ชัดว่าเป็นเด็กหญิงตัวน้อยน่ารักคนหนึ่งแต่พวกเขากลับทำให้นางกลายเป็นของเล่นตัวเล็กๆได้ นี่คือเสื้อผ้าอะไรกันลู่เฉาอวีแสดงสีหน้ารังเกียจ ลู่จืออวินที่ยืนอยู่หน้าเปลรู้สึกสนุกเป็นอย่างยิ่งสวยมากเลยใช่หรือไม่เจ้ากระท่านาเจิง 1. วางแผนรบบนกระดาษหมายถึงการศึกษาแค่เพียงทฤษฎีที่ไม่สามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ